ใครที่กำลังมองหานะครับแท็บเล็ตรุ่นใหม่จอใหญ่ราคาประหยัดนะครับ อยากให้ไปลองสัมผัสไปลองเล่น Huawei MatePad T สิบ เอส กันก่อนนะครับ เพราะว่าจากที่เล่นมาตัวนี้ถือว่าจอสวยลื่นไหลใช้ได้เลยทีเดียวครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับตลาดแท็บเล็ตเนี่ยกลับมาคึกคักอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมและหนึ่งในแบรนด์ที่หลายคนถามหากันก็คือ Huawei กับ MatePad Series นั่นแหละ ซึ่งในช่วงหลังก็มีการอัปเกรดสเปคนะครับทั้งตัวหน้าจอชิปเซ็ตให้ดีขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับสวนทางกับราคาที่ปรับลดลงในทุกรุ่นที่ออกมาใหม่ จนตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึงแท็บเล็ตสุดคุ้มเนี่ย Huawei MatePad Series ก็จะเป็นหนึ่งในตระกูลของแท็บเล็ตที่หลายคนพูดถึงกัน ซึ่งทาง droidsans ครับก็ได้รีวิว Huawei MatePad T สิบ เอส รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้แล้วสำหรับใครที่ฟังแล้วงง เอ๊ะ MatePad คืออะไร ก่อนตอนนี้รู้จักแต่ MediaPad ก็ต้องบอกว่าทาง Huawei เนี่ยเขาได้ทำการเปลี่ยนชื่อซีรีส์ของแท็บเล็ตนะครับจาก MediaPad เป็น MatePad ไปเมื่อไม่นานมานี้ จากตอนแรกที่เราลองสัมผัสครับตัวเครื่อง
Okay.
MatePad T สิบ เอส ตัวนี้นะครับ แล้วก็เห็นสเปคอ่ะหน้าจงหน้าจอชิปเซ็ตนะครับพอเห็นราคา เฮ้ย แอบเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าราคาถูกกว่าที่คิด กับไซส์หน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับผมมาพร้อมกับชิปเซ็ต Kirin เพราะถ้าเกิดดูจากตัวหน้าจอนะครับผมลองเทียบกับสมาร์ทโฟนในช่วงราคาประมาณเดียวกันคือ ห้าถึงหกพัน บาทเนี่ย บางรุ่นยังเป็นแค่จอ เอช ดี เลยก็ยังมี และที่ราคานี้นะครับ ตัวเครื่องออกแบบมาให้บางครับดูดี เก็บงานเรียบร้อยแล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วยนะครับผม ส่วนตัวหน้าจอที่บอกว่าความเป็น Full เอช ดี Plus เนี่ยพิกเซลมันคมชัดหรือเปล่า ระบบทัชสกรีนเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวลองให้ดูนี่คือจอสวยนะ Full เอช ดี Plus เลยครับ เรียกว่าทั้งภาพและตัวอักษรนี่คมชัดเลยนะครับผม ส่วนตัวของระบบทัชสกรีนนะครับก็ตอบสนองได้ดีรวดเร็วนะครับ เรียกว่าลากแล้วก็ติดนิ้วนั่นเอง ส่วนกล้องของ MatePad T สิบ เอส นะครับก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ ห้า ล้านพิกเซลนะครับที่กล้องหลังเป็นออโต้โฟกัสแล้วก็ตัวกล้องหน้าความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับก็มีตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอมาให้ดูกันนิดนึงแล้วกันนะเป็นน้ำจิ้มกัน ตัวกล้องหน้าเนี่ยถ่ายความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ได้นะครับ เดี๋ยวลองเช็คเรื่องของแสงสีกันดูบ้าง ครับว่าเป็นยังไงถ้าเกิดลองหมุนเปลี่ยนทิศไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเดินไปด้วย เดี๋ยวดูข้างหลังกันต่อครับว่าถ่ายมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเป็นกล้องหลังเนี่ยจะถ่ายแบบ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้นะครับ แต่ว่าตัวโฟกัสเนี่ยเหมือนกับจะมีวิ่งๆนิดนึงครับ เดี๋ยวผมลองเดินดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ลองขึ้นไปบนถ่ายท้องฟ้าเช็คเรื่องของแสงการปรับเรื่องของ white balance แล้วก็ contrast กันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเลื่อนเร็วๆนี่อาจจะมีโฟกัสขยับบ้างแต่ถ้าเกิดว่าลองถ่ายเดินไปเรื่อยๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างนิ่งใช้ได้เหมือนกันครับในเรื่องของตัวโฟกัสนะครับแต่ว่าตัวภาพวิดีโออาจจะมีการขยับขยับเล็กน้อยเหมือนกันนะตอนที่ถ่ายนะครับ ส่วนประโยชน์ใช้สอยและการใช้งานนะครับช่วงที่ผ่านมาคนซื้อไปทำอะไรกันบ้าง ซื้อไปใช้ทำงานนะซื้อไปใช้ประชุมเข้า meeting นะครับหรือซื้อให้ลูกๆหลานๆเอาไปเรียนออนไลน์นะครับซึ่งการใช้งานทั้งหมดนะครับตัวของ MatePad T สิบ เอส เนี่ยสามารถจัดการได้สบายมาก เดี๋ยวมาเริ่มที่สายทำงานก่อนดีกว่าสำหรับใครที่มองหาแท็บเล็ตนะครับไปเป็นตัวช่วยหรือว่าตัวเสริมในการทำงานนะครับอาจจะนำมาใช้เป็นจอที่ สอง หรือว่าเป็นหน้าจอในการประชุม meeting ต่างๆนะครับตัวของ HUAWEI MatePad T สิบ เอส นะครับสามารถใช้งานในการประชุมได้ครบทุกแอปนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ Zoom นะครับหรือว่าเป็น Microsoft Teams รวมถึงนะครับ Google Hangout Meet ก็สามารถใช้งานได้ผ่านเบราว์เซอร์ซึ่งตัวกล้องก็ถูกออกแบบนะครับให้วางไว้ในตำแหน่งเวลาตั้งนอนอย่างนี้ครับอยู่ด้านบน
Okay.
เรียกว่าออกแบบมาเพื่อการประชุมโดยเฉพาะนะครับเวลาตั้งเครื่องพร้อมกับตัวเคสก็สามารถใช้ประชุมได้เลย ส่วนการรับส่งไฟล์แชร์ไปมาก็ไม่ได้ยากครับเพราะว่าตัวของ MatePad เนี่ยรองรับนะครับทั้งการเชื่อมต่อแบบไร้สาย แล้วก็ยังสามารถใช้พวก ยู เอส บี Type C นะครับที่เป็น thumb drive ก็มาเสียบเอาไฟล์ออกไปก็ได้เหมือนกันและถ้าเกิดว่าเราใช้งานอยู่ใน Huawei Ecosystem อยู่แล้วนะครับคุณมีสมาร์ทโฟน คุณมี พี ซี เนี่ยสามารถแชร์ไฟล์ข้ามไปมาครับด้วย Huawei Share ได้ง่ายๆ ลากไปลากมาก็ Copy โยนไฟล์ได้แล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้งานเป็นแท็บเล็ตแค่เครื่องเดียวจบเลยนะครับ ทั้งทำงานแล้วก็ทั้งช่วงเวลาว่างๆด้วยเนี่ยฟีเจอร์ App Twin ของ Huawei เนี่ยสามารถที่จะทำการโคลนแอปเป็น สอง ตัวได้นะครับ คือถ้าเกิดเรามีพวก Social ไอ ดี แยกกันครับ เช่นพวก Facebook ไลน์ หรือว่า Instagram นะครับ ของที่ทำงานของส่วนตัว แล้วก็จะมีของที่ใช้ในการค้าขายออนไลน์ด้วย ก็สามารถใช้ App Twin เนี่ยแหละทำการแยกร่างนะครับ ใช้งานพร้อมกันได้ สอง แอป สอง ไอ ดี แต่นี้ก็ระวังนิดนึง อย่าเผลอไปตอบผิดแชทละกันนะครับ เดี๋ยวมาต่อที่งาน Entertainment กันบ้างกับตัว MatePad T สิบ เอส ซึ่งตรงหน้าจอเราได้เห็นไปแล้วนะครับว่ามีขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ สีสันสวยงามคมชัด ส่วนของลำโพงก็ไม่แพ้กันนะครับ กับลำโพงคู่สเตอริโอ แล้วก็มีการจูนเสียงโดย Harman Kardon ด้วย นี่นี่เห็นไหม ซึ่งตัวลำโพงเนี่ยก็ฝังตัว Smart พี เอ มาด้วยนะครับ มีแอมมาเสริมทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยกระหึ่มแล้วก็ดังสะใจ
Today's gonna be different. Hi. God, this isn't you. You don't Do this, man. Maybe I do.
แล้วก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีเสียงจาก Huawei Histen นะครับ หกจุดหนึ่ง ที่ให้พลังเสียงได้เต็มทุกมิติในรูปแบบ ทรี ดี เรียกว่านอกจากจะเอาไปดูหนังครับได้ทั้งภาพแล้วก็มิติของเสียงครบแล้วนะครับเรายังสามารถที่จะเอามาเปิดฟังเพลงคลอระหว่างทำงานเปลี่ยนบรรยากาศจากออฟฟิศให้กลายเป็นเหมือนร้านกาแฟก็ได้บางทีพอกลับถึงบ้านนะครับลูกหลานอาจจะอยากยืมแท็บเล็ตไปเล่นกันหรือว่าบางคนก็ซื้อให้เด็กๆไปเลยนะครับตัวของ MatePad T สิบ เอส นะครับก็มี Kids Corner นะครับเป็นโหมดพิเศษที่เราสามารถจะเลือกเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการปรับแต่ง ยู ไอ นะครับให้เหมาะกับเด็กได้แบบนี้เห็นไหมหน้าแรกมาก็เด็กก็ชอบแล้วเปิดมาเจอน้องลิงแจ๊กเจ๊กลิงจักจัก อ่ะเสียงดังไปเหรอ เออจะบอกว่านี่เราเปิดเสียงครึ่งเดียวเองนะเนี่ยเห็นปะ คือถ้าเปิดมาเต็มคืออย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวปรับมาก่อนนะครับมาเดี๋ยวมาต่อกันประมาณนี้แล้วกันนะขอจะบอกครับว่าในโหมดของ
Okay.
Kids Corner เนี่ยนอกจากใน Kids Corner จะมีการลดแสงสีฟ้าแล้วนะครับยังมีการแจ้งเตือนเผื่อเวลาใช้งานด้วยนะครับอย่างเช่นเด็กคนอาจจะแบบว่าถือแท็บเล็ตใกล้ตาเกินไปนะครับก็มีการเตือนระยะทางนะครับแล้วก็เรื่องของท่านั่งอย่านั่งหลังค่อมพวกนี้นะครับแล้วก็มีส่วนของ e-book mode เผื่อแบบอยากจะเปิดอ่านหนังสือครับก็มีการปรับเรื่องของแสงสีหน้าจอให้เหมาะสมด้วยนะครับนี่คือตัวของ Kids Corner นะครับซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าเด็กจะเล่นแท็บเล็ตนานเกินไปเพราะว่าเรายังสามารถจัดการเรื่องของ time management ได้นะครับเซตเวลาที่สามารถเล่นแท็บเล็ตได้รวมถึงเวลาในการใช้งานต่อครั้งอาอาจจะให้ดูไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงเดียวนะครับแล้วก็ต้องมีเวลาพักซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นถ้าเด็กเข้ามาตั้งค่าได้เองไม่ดีแน่ๆเราสามารถตั้ง password ใน Kids Corner ได้นะครับตรงนี้คือถ้าเราตั้งให้เราจำเองง่ายคงไม่พ้น ศูนย์ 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 หรือ หนึ่ง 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 นะครับแต่ลืมว่าเด็กก็จำง่ายเหมือนกันเพราะฉะนั้นพยายามตั้งเลขให้มันเข้าได้ยากหน่อยแล้วกันนะครับนี่เปิดมาเห็นป่ะจอปรับโทนสีเรียบร้อยนะครับลดแสงสีฟ้าให้แล้วนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันที่สามารถใช้งานได้เนี่ยก็จะไม่ได้แบบโดนโยกมาจากในแท็บเล็ตทั้งหมดนะครับแต่ว่าจะเป็นส่วนที่เราเลือกเอามาใส่ใน
Okay.
Kids Corner เท่านั้นนะครับมี Voice Recorder นะครับตัวอัดเสียงมีกล้องให้ถ่ายรูปเล่นนะครับแล้วก็มีพวกมัลติมีเดียกับ Painting ครับคือการวาดรูปนั่นเองระบายสีพวกนี้นะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับหาแอปมาใส่ได้นี่นะครับสามารถจะเพิ่มแอปเข้ามาในส่วนของตัว Kids Corner ได้นะครับแอปไหนเกมไหนที่โหลดมาอาจจะเป็นพวกสื่อการเรียนการสอนหรือว่าจะเป็นพวกห้องเรียนออนไลน์นะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาในหลานผมเองก็เรียนออนไลน์ผ่านซูมเหมือนกันก็อาจจะเลือก add พวกแอปเหล่านั้นเนี่ยมาให้เด็กได้ใช้งานกันแน่นอนว่าซื้อแท็บเล็ตมาก็ต้องมีการเอามาเล่นเกมกันบ้างถูกไหมครับใครที่ชอบเล่นเกมบนแท็บเล็ตจอใหญ่นะครับชิป เค เอ็ม เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ นะครับทั้ง ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู เนี่ยได้รับการปรับจูนพร้อมกับตัว จี พี ยู Turbo ของ Huawei นะครับทำให้การเล่นเกมต่างๆครับที่มีกราฟิกสวยๆเนี่ยก็สามารถเล่นได้ไม่มีปัญหารวมถึงพวกเกมที่ติดชาร์ตครับอย่าง อาร์ โอ วี พับจี เกมระดับ top A บนมือถือเล่นได้เพราะฉะนั้นเกม casual ทั่วไปก็มีปัญหาแน่นอนครับ ยิงตรงไหนกันนะ
You have defeated an enemy. Double kill. Ultimate. Your team has destroyed a tower. Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Legendary.
ส่วนการโหลดแอปและก็ติดตั้งแอปนะครับที่หลายคนกังวลใจกันอยู่ อันนี้เราสามารถใช้ตัวของ HUAWEI AppGallery นะครับในการ search หาแอปต่างๆ ได้นะครับ โดยเฉพาะแอปหลักๆในไทยเนี่ยตอนนี้ก็มีครบหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปแชทอย่าง ไลน์ นะครับผมรวมถึงแอปสั่งอาหาร แล้วก็แอปธนาคารตอนนี้ก็รองรับทั้งหมดอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครต้องการหาแอปหรือเกมเพิ่มเติมนะครับก็ตอนนี้มีตัวของ Petal Search นะครับที่แค่พิมพ์อะไรก็ได้ search เข้าไป เจอเกมไหนอยากเล่นแอปไหนอยากลอง Petal Search สามารถจะไปตามหาจาก App Store ต่างๆเนี่ยมาติดตั้งบน Huawei MatePad T สิบ เอส ได้ครับ สรุปแล้วนะครับผมตัวของ MatePad T สิบ เอส จากที่ลองใช้งานมานะครับก็ถือว่าครบเครื่องเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอทัชสกรีนที่เชื่องนิ้วมากๆนะครับผมถ้าเกิดไปเทียบกับพวกแท็บเล็ตนะครับราคาประหยัดแบบบางทีก็เป็นแบรนด์ no name ออกมานะแต่ทำราคาออกมาแบบถูกๆเกินไปเนี่ยพวกนั้นจะเจอปัญหาว่าจอทัชไม่ดีบ้างตัวเครื่องทำงานช้าสุดท้ายพอซื้อมาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยก็ทนใช้งานไม่ไหวนะครับ คือลองเทียบราคากันแล้วนะครับ เพิ่มเงินส่วนต่างอีกนิดหน่อย แต่ประสบการณ์การใช้งานที่ได้และความคุ้มค่าของ MatePad T สิบ เอส เนี่ยรวมๆแล้วดีกว่ามาก สำหรับราคาของ MatePad T สิบ เอส นะครับ ก็เริ่มต้นที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ มาพร้อมกับ แรม สอง รอม สามสิบสอง นะครับผม ส่วนใครอยากได้รุ่น สี่จี นะครับ ใส่ซิมเพิ่มเติมได้เนี่ยก็ราคาขยับขึ้นมาเป็น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ แรม สาม รอม หกสิบสี่ โดยสีที่มีวางจำหน่ายก็คือตัวนี้เลยครับ สี Deep Sea Blue นะครับ เป็นสีน้ำเงินเข้ม อ๋อ เกือบลืมไปนะครับ ยังมีอีกรุ่นหนึ่งที่สเปคเป็นรองน้องๆของ T สิบ เอส นิดหน่อยเท่านั้นเองก็คือ MatePad T สิบ นะครับ ตัวนั้นราคาเริ่มต้นย่อมเยาวกว่าด้วยที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โดยทั้งสองรุ่นนะครับ ตอนนี้ก็มีวางขายแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาครับ อันนี้สามารถไปทดลองเล่นนะครับที่หน้าช็อปกันได้เลยนะครับเผื่อใครสนใจ ไปลองสัมผัสตัวจริงกันก่อนได้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ